อ้าวเราจะมาเปิดกล่อง dinosaur ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มโอ้โห ดูสิครับ นี่มาเลยครับเปิดดูกันเลย แทนแทน ตัวนี้ครับใส่หางเข้าไป กดด้วยนะครับจะได้ไม่หักแล้วก็ เปิดสวิตช์ เฮ้ย ยังเฟี้ยวเลยครับเพื่อนๆ อืม นี่เดี๋ยวเรามาวิ่งแข่งกับเจ้าตัวนี้ เอ้าตัวนี้ ถ่านหมดมีคนกดสวิตช์ค้าง นี่และตัวนี้ Brachiosaurus ตัวนี้งานดีเลย ส่วนตัวนี้ dinosaur มีเขาเรียกว่าไงอ่ะมีหงอนด้านหลัง ตัวนี้เป็น dinosaur วิ่งช้าๆ กุ๊กไก่ ตีกลอง เจ้าผึ้งน้อย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ